หนีตาย เขมรไม่ฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชา ทิ้งฐานที่มั่นหลายแห่งทหารไทยเข้ายึดหมด ช่วงนี้มีประเด็นที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะเรื่องความไม่พอใจและขวัญกำลังใจของทหารกัมพูชาแนวหน้า ซึ่งส่งผลกระทบต่อสถานการณ์ชายแดนอย่างมากเลย
ใช่ค่ะ ทหารกัมพูชาแนวหน้ามีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอย่างรุนแรง เนื่องจากหลายปัจจัยที่บั่นทอนขวัญกำลังใจอย่างต่อเนื่อง ประการแรกคือปัญหาเรื่องเงินเดือนที่ไม่เต็มจำนวน โดยพลทหารได้รับเงินเดือนเพียง แปดร้อย บาท จากอัตราเต็ม หนึ่งพันห้าร้อย บาท นอกจากนี้ยังประสบปัญหาขาดแคลนกระสุน ซึ่งหากต้องการเติมเสบียงก็ต้องพึ่งพาตลาดมืด แล้วที่สำคัญที่สุดคือความรู้สึกว่าไม่ได้รับการดูแลที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเมื่อบาดเจ็บล้มตาย ร่างไร้วิญญาณถูกทอดทิ้ง หรือแม้แต่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือ สิ่งเหล่านี้ทำให้สภาพจิตใจของทหารย่ำแย่ลงอย่างมาก จนไม่อยากสู้รบ พวกเขาตั้งคำถามว่ารบไปเพื่ออะไร ในเมื่อการเสียสละของพวกเขาไม่ได้นำมาซึ่งประโยชน์ใด ๆ แก่ตนเองและครอบครัว
แล้วความรู้สึกเหล่านี้ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อพวกเขามองเห็นความเหลื่อมล้ำอย่างชัดเจน เมื่อเทียบกับทหารในหน่วยงาน บี เอช คิว ซึ่งได้รับเงินเดือนสูงกว่าถึง สิบ เท่า มีสวัสดิการที่ดีกว่าและทำงานสบายกว่ามาก
ความไม่พอใจและขวัญกำลังใจที่ตกต่ำถึงขีดสุดนี้ เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทหารกัมพูชาตัดสินใจถอยทัพแบบเงียบๆ แล้วก็ทิ้งฐานที่มั่นหลายแห่งบริเวณชายแดน ซึ่งมีประมาณ สิบ จุด การตัดสินใจเช่นนี้เปิดโอกาสให้ทหารไทยสามารถเข้ายึดพื้นที่ได้มากกว่า ยี่สิบ จุด โดยไม่ต้องมีการปะทะกันเลย
แล้วเรื่องการใช้สนามบินนานาชาติเตโชเป็นเครื่องมือทางการเมืองของรัฐบาลกัมพูชาประสบความสำเร็จจริงหรือไม่
รัฐบาลกัมพูชาได้ลงทุนมหาศาลกว่า ห้าหมื่น กว่าล้านบาทในการก่อสร้างสนามบินนานาชาติเตโชแห่งใหม่ ซึ่งเป็นความพยายามที่ชัดเจนในการเบี่ยงเบนความสนใจของพลเมืองชาวกัมพูชาออกจากประเด็นความขัดแย้งบริเวณชายแดน
แต่แผนการนี้ปรากฏว่าไม่สำเร็จและล้มเหลว สาเหตุหลักมาจากการประเมินสถานการณ์ผิดพลาด โดยกัมพูชาไม่คาดคิดว่าฝ่ายไทยจะเล่นหนัก ถึงขั้นนำเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก และกริปเพนมาใช้ ซึ่งเป็นทำให้สถานการณ์ตึงเครียดยืดเยื้อและกลายเป็นบทเรียนราคาแพง
ในช่วงหลังมีความพยายามอีกครั้งหนึ่งในการชักจูงพลเมือง โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดให้หลั่งไหลเข้าไปเยี่ยมชมสนามบินเตโช เพื่อสร้างกระแสและเปลี่ยนโฟกัสของประชาชน แต่การที่ทหารกัมพูชาต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ชายแดนแบบเนียนๆ โดยที่ประชาชนของตัวเองไม่ได้รับทราบข่าวสาร บ่งชี้ว่าความพยายามในการเบ่งเบนความสนใจนี้ อาจจะยังไม่สามารถปกปิดปัญหาที่แท้จริงที่ชายแดนได้อย่างสมบูรณ์
แล้วคำพูดที่รุนแรงของแม่ทัพภาคที่ สอง ของไทยเป็นการยั่วยุหรือเป็นยุทธศาสตร์ที่เฉียบขาดครับ
การกล่าวของแม่ทัพภาคที่สองของไทยที่ว่าถ้ามีทหารกัมพูชาลุกล้ำอาณาเขตเข้ามาวางกระป๋องชาเขียวพลซุ่มทั้งหลายมือสไนเปอร์ทั้งหลายจัดการได้เลย ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากบางคนว่าเป็นคำพูดที่รุนแรงเกินไป อย่างไรก็ตามจากมุมมองของแหล่งข่าวระบุว่าทหารเป็นนักวางแผนทางยุทธศาสตร์ เพราะฉะนั้นคำพูดและการกระทำใด ๆ ที่ออกมาจากทหาร ล้วนผ่านการวางแผนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วคำกล่าวนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงการพูดโดยพลการ แต่เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การสื่อสารที่มีน้ำหนักและมีความหมายอย่างยิ่ง
วัตถุประสงค์คือประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนว่าประเทศไทยไม่ล่อเล่นกับความพยายามในการปลุกกระแสชาตินิยมทางการเมืองของอีกฝ่าย แล้วก็เป็นการส่งสัญญาณที่เด็ดขาดและจริงจังด้วย
แล้วการจำกัดการใช้โทรศัพท์มือถือกับการห้ามประชาชนพูดคุยเรื่องชายแดนในกัมพูชาบ่งชี้ถึงอะไรคะ
ในช่วงต้นเดือนสิงหาคมมีกระแสข่าว ว่ารัฐบาลกัมพูชามีการจำกัดการใช้โทรศัพท์มือถือของทหาร แล้วก็ยังมีการห้ามโพสต์ข้อความที่เกี่ยวข้องกับเผด็จการพื้นที่ชายแดน ที่น่ากังวลไปกว่านั้นก็คือประชาชนชาวกัมพูชาเองก็ถูกห้าม ไม่ให้พูดคุยเรื่องเกี่ยวกับชายแดนกันด้วย
มาตรการเหล่านี้บ่งชี้ถึงความพยายามอย่างยิ่งยวดของรัฐบาลกัมพูชา ในการควบคุมการไหลเวียนของข้อมูลข่าวสาร และการรับรู้ของสาธารณชน เกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนอย่างเข้มงวด เป็นการปิดกั้นไม่ให้ข้อมูลที่ไม่เป็นคุณต่อรัฐบาลเผยแพร่สู่ภายนอก หรือแม้แต่ภายในประเทศ
แล้วการถอยทัพแบบเนียนๆของทหารกัมพูชา สะท้อนถึงสถานการณ์ภายในและภายนอกอย่างไร
การถอยทัพในลักษณะนี้เป็นการสะท้อนถึงแรงกดดันและปัญหาที่ซับซ้อนทั้งจากภายในและภายนอกของกัมพูชาอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาขวัญกำลังใจทหารที่ตกต่ำเงินเดือนไม่เพียงพอ หรือขาดแคลนทรัพยากร
แล้วการประเมินสถานการณ์ของกัมพูชาที่ผิดพลาดต่อท่าทีของไทยมีผลลัพธ์อย่างไรครับ
ฝ่ายกัมพูชาได้ประเมินสถานการณ์และท่าทีของไทยผิดพลาดอย่างร้ายแรง พวกเขาไม่คาดคิดว่าประเทศไทยจะเล่นหนัก โดยการนำเครื่องบินรบที่ทันสมัยอย่าง เอฟ สิบหก และกริเบนมาใช้ ซึ่งมันก็ทำให้ความขัดแย้งยืดเยื้อและทวีความตึงเครียดออกไป
แล้วทำไมทหารกัมพูชาจึงตัดสินใจไม่ปฏิบัติตามคำสั่งและหนีการรบ
สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดการขัดคำสั่ง และหลีกเลี่ยงการรบมาจากหลายปัจจัยที่บั่นทอนขวัญกำลังใจและสภาพจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกถูกทอดทิ้ง ปัญหาทางการเงินขาดแคลนทรัพยากร หรือความเหลื่อมล้ำภายในกองทัพ
แล้วการที่ไทยสามารถยึดพื้นที่ชายแดนกว่า ยี่สิบ จุดโดยไม่มีการปะทะกัน สะท้อนถึงความสำเร็จของยุทธศาสตร์ไทยอย่างไร
นั่นเป็นผลลัพธ์โดยตรงและเป็นรูปธรรมของยุทธศาสตร์ที่วางแผนมาอย่างดีของประเทศไทย ซึ่งเป็นการบริหารจัดการความขัดแย้งที่ชาญฉลาดทำให้บรรลุเป้าหมายโดยไม่มีการสู้รบ
แล้วความเหลื่อมล้ำภายในกองทัพกัมพูชาระหว่างทหารแนวหน้ากับหน่วยงาน บี เอช คิว ก่อให้เกิดปัญหาอะไรบ้าง
ความเหลื่อมล้ำนี้ปรากฏชัดในหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเดือน สวัสดิการ แล้วก็สภาพการทำงาน ซึ่งมันก็ส่งผลโดยตรงต่อประสิทธิภาพการรบ และความภักดีของทหาร ซึ่งสุดท้ายก็นำไปสู่การไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง การถอยทัพแบบเงียบๆ แล้วก็การทิ้งฐานที่มั่นหลายแห่ง
สุดท้ายนี้ความพยายามของกัมพูชาในการปลุกกระแสชาตินิยมบริเวณชายแดนทำไมถึงล้มเหลว
ความล้มเหลวนี้มาจากปัจจัยหลายประการที่ผสานกันไม่ว่าจะเป็นขวัญกำลังใจทหารที่ตกต่ำการประเมินท่าทีไทยผิดพลาด ความพยายามเบี่ยงเบนความสนใจล้มเหลว และมาตรการกดดันจากไทย
ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่าเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นยังไงต่อ
ใช่ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเรานะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนสวัสดีครับ